แมลงสาบไม่ใช่แมงดา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดือด ฉันไม่ได้โพสต์ถึงคุณค่ะ อย่างเดียวที่คุณสำคัญคือสำคัญตัวผิด ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องไปทำการแสดงอยู่ที่โลตัสบางปู จังหวัดสมุทรปราการค่ะพี่น้อง ใส่ชุดขึ้นการแสดงเด้อพี่น้องเด้อเป็นชุดแมลงสาบค่ะนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ มีดราม่าค่ะว่าบ่แม่นแมงดาเด้อชุดที่ใส่คือชุดแมลงสาบไม่ใช่แมงดาว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะพี่น้องก็มีโพสต์อีกโพสต์หนึ่งบอกว่า ฉันไม่ได้โพสต์ถึงคุณค่ะลำดับความสำคัญของคุณในชีวิตฉันคือลำดับที่ แปดพัน กว่าเลยค่ะ อย่างเดียวที่คุณสำคัญคือสำคัญตัวผิดค่ะ ค่ะพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นเป็นประเด็นร้อนแรงเลยตอนนี้จ้า เดือดแห้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง มาฟังคลิปบางช่วงบางตอนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เรามาบอกว่าแมงสาบกับแมงดา มันแตกต่างกันจังไดไปฟังกันเลยจ้า
แม่นหยังล่ะข้อตูมแต่งไงให้กูละเมิดนี่ก็ได้ เฮ็ดไปทุกทิศทั่วแดนให้ว่ากูบ่มีเมียก็ได้ กับว่าคือว่าผู้สาวสิอยากจีบอยากหยังแน่เนาะ เห็นว่าเขาเป็นตัวตลกก็ได้ เฮ็ดไปเห็นว่าเขาสวดก็ได้ก็สิบ่คือว่าเขาอยากอายผู้เสียผู้สาวหน้าห้านเลยดอกเว้ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ มือนี้มีแนวมาขายครับผมแมงสาบทอดโลละห้าสิบบาทมีคนสนใจบ่ แมงสาบตอนนี้บอกเลยว่าแมงสาบตัวนี้เขาเอาใส่ออกแล้วตอนนี้ทอดกรอบอร่อยนุ่มหอมตำดังเลย
มาฮอดละเด้อชลบุรีพี่น้องเครือสาพัฒน์วัตีมือนี้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องบอกเลยว่าวันนี้จัดหนักจัดเต็มเมื่อคืนนี้เป็นแมลงสาบไปแล้วนะครับผมขอร้องนะครับผมเมื่อคืนนี้แต่งตัวแมลงสาบไม่ใช่แมงดานะเป็นแมงสาบคือแมงดากับแมงสาบมันจะแตกต่างกันแมงดามันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็ตำใส่น้ำพริกได้แต่แมงสาบมันจะกินไม่ได้นะครับผมแม่แล้วเมื่อคืนนี้เป็นแมงสาบไม่ใช่แมงดานะจ๊ะเจอกันคืนนี้ที่ลานอะไรนะ
ลานกีฬาเครือสหพัฒน์
ลานกีฬาเครือสหพัฒน์ชลบุรีคอนเสิร์ตโตเกียวจัดหนักจัดเต็มนะฮะวันนี้ไม่ได้เป็นแมงดาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นแมงสาบวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้รอติดตามชุดใหม่นะฮะผมจัดหนักจัดเต็มเจอกันคืนนี้กับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกสองชั่วโมงเต็มจ้า
นั่นล่ะค่ะพี่น้องทางบอสบิ๊กเพิ่นออกมาเว้าและเด้อว่าฉันไม่ใช่แมงดาจ้าขอร้อง นั่นล่ะค่ะหลังจากนั้นทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้โพสต์ว่าฉันไม่โพสต์ถึงคุณเด้ออย่าสำคัญโตผิดเด้อนะคะเนาะหลังจากนั้นค่ะชาวเน็ต เอฟ ซี ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันค่ะบอกว่าพ่อฟาดแรงแต่ผมขอเป็นหนึ่งในร้อยของพ่อนะครับไม่เอาที่ แปดพัน ไกลเกินว่าซั่นนั่นอยู่ดีๆไม่ว่าดีก็หาเรื่องให้พ่อไก่ลากมาตบกลางตลาดเนาะว่าซั่นค่ะพี่น้องเอ้ยคำคมดีเด่นประจำวันนี้คืออย่างเดียวที่คุณสำคัญคือ สำคัญตัวเองผิดว่าซั่นค่ะพี่น้องแรงอยู่เด้จื้อบ่ล่ะสำคัญตัวหลายว่าซั่นค่ะบางคนก็บอกว่าขออนุญาตหัวเราะนะคะ บอสเอ้ยน่าจะโพสต์ไวกว่านี้ว่าสันค่ะพี่น้อง ข้อจุดๆๆก็เอาไปตีนะคะ วันที่สองพฤษภานะคะที่ผ่านมานะคะพี่น้อง โอ้สาวาในค่ะสำคัญโตเจ้าของคัก เนาะว่าสันเพิ่นว่าชัดเจนตรงประเด็นค่ะพี่น้อง ที่สำคัญปังมาก แมงดามันต้องเอามาตำน้ำพริกแต่อย่าให้มันเกาะมือนะ ถ้ามันเกาะมันไม่ปล่อยจ้าว่าสันค่ะพี่น้อง ตอนนี้ชาวเน็ต เอฟ ซี ต่างมาเปรียบเทียบแมงดากับแมลงสาบเด้อพี่น้องเอ้ย บอสแต่งอะไรก็น่ารักว่าสันค่ะ กะแล้วแต่เนาะแม่เอิ้นว่าแมงแคงเมื่อคืนนี่เพิ่นว่านะคะเนาะแล้วแต่ผู้สิมองบางคนก็เข้าใจผิดนึกว่าแมงกอกค่ะพี่น้อง ใครเข้าใจผิดกรุณาเข้าใจใหม่ด้วยนะคะ ถ้าแมงดาจะไม่หาเงินเก่งและทำงานเก่งแบบนี้หรอกจ้า บางคนก็บอกว่าโอ้ยบอสบิ๊กก็ได้ จักว่าหยังดอกอะไรนะแมงดาแมงดา แต่ให้กินระหว่างแมงดากับแมงสาบขอกินแมงสาบเพิ่นว่า แมงสาบก็คือมาเป็นตาฮักแท้เพิ่นว่าเหม็นแมงดารักแมลงสาบจ้าวินาทีนี้แมลงสาบนะคะ มาแรงกว่าแมงดาเด้อพี่น้องเด้อ แมงสาบจ้าไม่ใช่แมงดารับทราบนะคะพี่น้องรับทราบเลยจ้าปกติไม่ชอบแมงสาบ แต่ต่อไปจะเลิกกลัวแมงสาบแล้วเด้อเพราะบอสบิ๊กนี่ล่ะนะคะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าเออเลิศใครคือมองเขาแบบนั้น แสดงว่าคนแบบนั้นคิดไม่ดีเลยนะคะพี่น้องสุมไฟในใจตัวเองเนาะมองใคร ก็อคติไปหมดมันคือการแสดงที่สร้างสรรค์นะ ดีกว่าไปร้องเพลงให้ผีฟังคนดูไม่ถึงยี่สิบคนด้วยซ้ำไม่รู้วงไหนจะพูดไปเรื่อยมือใดน้อว่าสันเพิ่นว่า มือได้สิเป็นตะไปเนาะมือนี้เนาะเพิ่นว่า คนหล่อหลงเธอเลยเมื่อคืนบางปูสนุกมากนะคะ แมงสาบเด้อถ้าแมงดาจะไม่ค่อยบินไปไหน เขาจะเกาะอยู่กับที่แน่นๆเพิ่นว่า เต็มพันบ่หักเลยเพิ่นว่ารักบอส อยากไปเบิ่งอยู่เมื่อคืนนี่เพิ่นว่านะคะ พี่น้องบางคนก็บ่ได้ไปนะคะ เพราะว่าอ่าอาจจะติดธุระบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องรอให้มาแสดงไกลๆแล้วพี่น้องจังไปเบิ่งก็ได้คอมเมนต์ต่อมาค่ะเพิ่นบอกว่าเจอกันลานกีฬาเครือสหพัฒน์ศรีราชานะคะบอสบิ๊ก อย่าหัวซ่าจ้ะพ่อบิ๊กเฒ่าแล้วสายตาอาจจะฝ้าฟางเห็นแมลงสาบเป็นแมงดาอย่าหัวซาเด้อเพิ่นว่า สุดยอดเลยบอสบิ๊กมีงานตลอดค่ะพี่น้องหลังจากที่ทำการแสดงอยู่ที่โลตัสบางปูเสร็จแล้วนะคะพี่น้องก็ไปทำการแสดงต่อเด้อค่ะเด้ออยู่อ่าเครือสหพัฒน์ศรีราชาค่ะ คอมเมนต์ต่อมาชั่วโมงนี้ชอบแมลงสาบไม่ชอบแมงดาจ้า เจ็บปวดรวดร้าวไปถึงตับไตไส้พุงเด้อคำนี้เพิ่นว่านะคะเนาะ เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าแต่มื้ออื่นสิใส่เป็นชุดอีหยังน้อรอลุ้นอยู่เด้อเพิ่นว่า บางคนก็บอกว่ามันคล้ายกันอยู่เด้ว่าซั่น จับแมงสาบมาตำน้ำพริกบันเทิงเลยที่นี่เพิ่นว่า อยากให้บอสบิ๊กร้องเพลงลุงหม่ำอ้ายมาสี่คนว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เครือสหพัฒน์ว้าวจะไปดูจ้าเพิ่นว่านะคะเนาะแมลงสาบน่ารักฉันผู้แพ้แมงดากินแล้วผื่นขึ้นทั้งตัวคัน ไม่ชอบกลิ่นฉุนว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า คนเม้นเอาอย่างเฮ็ดตาแมลงสาบมันมีหนวดอยู่บนหัวแมงดาบ่มีหนวดเด้อเพิ่นว่านะคะเนาะเออแมงดาคิ้วว่าซั่นแต่ว่าแซ่บส่วนแมงสาบเหม็นกุยกินบ่ได้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง โอ้ยจะแม่นเนาะหมู่เจ้าก็มาอธิบายจนเห็นภาพเนาะเออบางคนก็บอกว่าเอ้าแม่นึกว่าแม่นแมงกอกตอนนี้ราคาดีจ้าไม่ซ้ำซากจำเจสุดยอดโตเกียวมิวสิกนั่นล่ะค่ะพี่น้องทางพยาบาลเราก็ใส่ชุดแมลงสาบขึ้นทำการแสดงเนาะบาดนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาแน่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางพยาบาลก็โพสต์ลงแหละบอกว่าฉันไม่ได้โพสต์ถึงคุณค่ะลำดับความสำคัญของคุณในชีวิตฉันคือลำดับที่ แปดพัน กว่าเลยจ้า สำคัญอย่างเดียวที่คุณสำคัญว่าติสำคัญโตผิดเด้อนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ได้เอามาเว้าเอามาเล่าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะคะเนาะว่าพยาบาลฟินแลนด์โพสต์เดือดฉันไม่ได้โพสต์ถึงคุณแล้วก็แมลงสาบไม่ใช่แมงดาเด้อพี่น้องทำความเข้าใจไหมนะคะค่ะพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกันเด้อค่ะผู้ใดมีคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังได้เด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีค่ะ